นะคะวันนี้จะมานำเสนอ การทดลองที่ แปดจุดหนึ่ง ค่ะ
ค่ะการทดลองที่ แปดจุดหนึ่ง นะคะ จุดประสงค์การทดลองนะคะ ก็หนึ่งนะคะ ทดลองเพื่อศึกษาการเกิดแก๊สไฮโดรเจนจากปฏิกิริยา ระหว่างโลหะแมกนีเซียมกับกรดไฮโดรคลอริก ในช่วงเวลาต่างๆ สอง เขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปฏิ ปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนกับเวลา สาม เปรียบเทียบอัตราการเกิดแก๊สไฮโดรเจนในช่วงเวลาต่างๆได้ อุปกรณ์และสารเคมีนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ลวดแมกนีเซียม ยาว สิบ เซนติเมตร สอง สารละลายกรดไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมล สาม กระบอกตวงขนาด สิบ มิลลิลิตร สี่ หลอดทดลองขนาดกลาง ห้า จุกยางที่เจาะรูให้พอดีกับปลายกระบอกฉีดยา หก กระบอกฉีดยาขนาด สิบ มิลลิลิตร เจ็ด นาฬิกาจับเวลาหรือนาฬิกาที่มีเข็มวินาที แปด กระดาษทรายขนาด สามคูณสาม เซนติเมตร เก้า ขาตั้งพร้อมที่จับหลอดทดลองค่ะ ส่วนวิธีการทดลองนะคะ หนึ่งนะคะนำกระดาษทรายมาขัดลวด M แมกนีเซียมให้ขึ้นเงาค่ะ ไม่มีรอยดำนะคะ แล้วก็ สอง เตรียมขาตั้งและหลอดทดลอง สาม นำลวดแมกนีเซียมมาขดให้เป็นเกลียว แล้วนำมาใส่ในหลอดทดลองนะคะ
ขั้นตอนที่สี่นะคะ เราจะไปทำการตวงสาร เอช ซี แอล จำนวน สิบ มิลลิลิตรค่ะ ก็คือสารที่เราใช้นะคะ จะมีความเข้มข้นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า โมลาร์ค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะนำสารที่ตวงไว้มาใส่ในหลอดทดลองที่เราได้ทำการติดตั้งไว้ที่ตัว ที่จับ แล้วก็เริ่มทำการจับเวลาเมื่อเราเทสารลงไปในหลอดทดลองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะสังเกตขีดที่ กระบอกฉีดยาค่ะว่าในระดับสายตาของเราค่ะว่าขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็จับเวลาดูจดเวลาบันทึกเวลาค่ะ ตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ ใน ปริมาณแก๊สไฮโดรเจนที่ขึ้นในปริมาณ หนึ่ง มิลลิลิตร นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด วินาทีค่ะ ในระยะที่สองนะคะ จะอยู่ใน สี่สิบ วินาทีค่ะ ระยะที่สามจะอยู่ใน ห้าสิบเจ็ด วินาทีค่ะ ระยะที่สี่นะคะ จะอยู่ใน แปดสิบ วินาที ระยะที่ห้าจะอยู่ใน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วินาที และระยะที่หกจะอยู่ใน สองร้อยยี่สิบสาม วินาทีค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนกับเวลาค่ะ สรุปและอภิปรายผลการทดลองนะคะ จะสรุปได้ว่าจากผลการทดลองปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนจะเริ่มเพิ่มขึ้น หนึ่ง มิลลิลิตรที่เวลา สามสิบเอ็ด วินาที และได้ปฏิได้ปฏิกิริยาได้ดำเนินต่อไปจนถึง สอง มิลลิลิตรในเวลา สี่สิบ วินาที และปริมาตรที่สาม ที่ สาม มิลลิลิตร สี่ มิลลิลิตร ห้า มิลลิลิตร และ หก มิลลิลิตร ที่เวลา ห้าสิบเจ็ด วินาที แปดสิบ วินาที หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วินาที สองร้อยยี่สิบสาม วินาที ตามลำดับค่ะ จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของแก๊สไฮโดรเจนกับเวลาในปฏิกิริยาระหว่าง เอช ซี แอล กับแมกนีเซียมนะคะ สรุปได้ว่าเมื่อปริมาณแก๊สไฮโดรเจนเพิ่มขึ้น เวลาในการทำปฏิกิริยาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เมื่อเทียบจากกราฟและตารางสรุปผลการทดลองก็จะเห็นได้ว่าในช่วงแรกที่มีการเริ่มทำปฏิกิริยาใช่ไหมคะ จะใช้เวลานานกว่าระยะอื่นๆ และเมื่อปริมาณของแก๊สไฮโดรเจนดำเนินปฏิกิริยาไปถึงที่ ห้า มิลลิลิตรนะคะ และ หก มิลลิลิตร ระยะเวลาในการทำปฏิกิริยาก็จะช้าลงค่ะ เพราะว่าปฏิกิริยากำลังจะหยุดลง
ขอบคุณค่ะ
ขอจบการนำเสนอ
อ่า